สวัสดีครับพบกับสุรคามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่แมนยูนะครับเร่งเครื่องล่าเอียนซูเบียเบดาวรุ่งอาร์เจนตินาเทียบชั้นฮูเลียนอาวาเรส ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าสำรวจตลาดนักเตะอเมริกาใต้เพื่อคว้านักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีเสริมทัพในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับ นับตั้งแต่ที่เซอร์จิม เรตคลิฟฟ์เข้ามาเป็นผู้ร่วมบริหารสโมสร แมนยู ได้ให้ความสำคัญกับการคว้าตัวนักเตะดาวรุ่งและเริ่มเห็นสัญญาณของการเฟ้นหาพรสวรรค์ทั่วโลกอย่างจริงจัง ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาปีศาจแดงคว้าตัวดิโกเลออนดาวรุ่งชาวปารากวัยในวัย 17 ปีโดยสัญญา 5 ปีโดยนักเตะจะย้ายมาร่วมทีมแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อหมดสัญญากับซิโร่ปอเตนโย หลังจากพลาดโอกาสคว้าดาวรุ่งอเมริกาใต้ให้คู่แข่งในพรีเมียร์ลีกแมนยูจึงมุ่งมั่นที่จะสำรวจตลาดนักเตะในภูมิภาคดังกล่าวซึ่งเต็มไปด้วยนักเตะพรสวรรค์มากมายนอกจากนี้นักเตะจากอเมริกาใต้มักจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังย้ายมาเล่นในยุโรปนั่นทำให้แมนยูต้องเร่งเครื่องเพื่อคว้าตัวและ หาโอกาสคว้าตัวมาร่วมทีม แมนยูได้แข่งขันกับอาร์เซนอลล่าตัวซูเบเบร ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายสำหรับแมนยูเนื่องจากรูเบน อมริมต้องการปรับปรุงทีมเพื่อฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ปีศาจแดงจำเป็นจะต้องขายนักเตะเพื่อระดมทุนซื้อนักเตะใหม่โดยมีนักเตะหลายคนในทีมชุดใหญ่ที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแฟนบอลแมนยูไม่ทราบว่าเป้าหมายการซื้อขายใดจะได้รับความสำคัญแต่การเซ็นสัญญากับกองหน้าจะเป็นหนึ่งในวาระสำคัญ ตามการรายงานของเซบาสเตียนซูนักข่าวชาวอาร์เจนตินา อาร์เซนอลและแมนยูแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวเอียนซูเบเบรดาวรุ่งในวัย 18 ปีจากลิเวอร์เพล ดาวรุ่งลิเวอร์เพลรายนี้นั้นเล่นในตำแหน่งปีกขวาและสร้างความประทับใจในศึกชิงแชมป์อเมริกาใต้รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีซึ่งอาร์เจนตินาได้รองแชมป์ ซูเบเบลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ 6 นัดยิงได้ 1 ลูกแต่ดูเหมือนว่าเขาจะ ย้ายทีมก่อนที่จะสร้างชื่อเสียงกับลอสมิโลโยนาริออสหรือลิเวอร์เพล แมนยูต้องเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้และต้องการกองหน้าคุณภาพที่เล่นในตำแหน่งปีกขวา ซูเบเบถูกเทียบชั้นฮูเลียนอาวาเรส ซูเบเบนะครับก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วจากทีมเยาวชนของลิเวอร์เพลเขาเป็นนักเตะแนวรุกสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทั้งสองปีกและกองหน้าตัวเป้า ความสามารถในการปรับตัวนี้อาจมีค่าอย่างมากสำหรับทีมของรูเบน อโมริมซึ่งอาจเพิ่มคุณภาพและความลึกให้กับตัวเลือกในแนวรุก ความสนใจของแมนยูในซูเบเบสอดคล้องกับแนวทางการเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งของอินออสซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแนวทางการซื้อขายนักเตะของสโมสรดังที่เห็นได้จากข้อตกลงกับไอเดนเฮเวนและเนนี่โยโรและแพทริกดอกู อย่างไรก็ตามครับซูเบเบรเคยเปรียบเทียบตัวเองกับฮูเลียน อัลวาเรสอดีตกองหน้าของแมนซิตี้ ซึ่งทำไปได้ 54 ลูกให้กับลิเวอร์พูลก่อนที่ย้ายมาพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล 2022 ผมเป็นกองหน้าที่มีพลังและทำประตูได้ซูเบเบรกล่าวกับลาสปากินยาโมลิโลนาและผมแข็งแกร่งในการดวลตัวต่อตัว ผมชอบถอยลงมาเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมและจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมยิงประตูผมเล่นได้ทั้งปีกขวาและปีกซ้ายฮูเลียน อัลวาเรสเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมเขาเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลเขามีทักษะการทำประตูและเพรสซิ่งตลอดเวลาเขาเข้าใจเกมอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งอัลวาเรสซึ่งออกจากซิตี้ในปี 2024 ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นการถล่มตัวได้อย่างยอดเยี่ยมกับแอตเลติโกมาดริดโดยเขายิงไป 23 ลูกจากทั้งหมด 46 เกมภายใต้การคุมทีมของดิโก้ ซิโมโอเน่ เวลาเท่านั้นนะครับที่จะบอกได้ว่าซูเบเบจะเซ็นสัญญากับแมนยูหรือไม่ ลูเบน อมริมวางแผนเสริมทัพแมนยูขัดแย้งกับอินีออสเรื่องเป้าหมายระยะยาว ฤดูร้อนนี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญในการกำหนดอนาคตของแมนยูเมื่ออินีออสเตรียมปรับปรุงทีมครั้งใหญ่ ลูเบน อมริมผู้จัดการทีมคนใหม่ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างหนักในช่วงเริ่มต้นการคุมทีมโดยผลงานของทีมในช่วงแรกนั้นย่ำแย่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวัง ลูเบน อมริมถึงกับกล่าวว่าทีมของเขานั้นเป็นทีมแมนยูที่แย่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์แม้ในตอนนั้นคำพูดนี้อาจจะดูรุนแรงแต่เมื่อย้อนกลับไปในเดือนธันวาคมก็ยากที่จะปฏิเสธเนื่องจากทีมพ่ายแพ้แทบทุกสัปดาห์ อย่างไรก็ตามเซอร์จิม แรตคลิฟก็แสดงถึงการสนับสนุนรูเบน อมริมอย่างเปิดเผยและฤดูร้อนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องพิสูจน์ความเชื่อมั่นนั้น แมนยูวางแผนที่จะปรับปรุงทีมครั้งใหญ่โดยหลายตำแหน่งต้องการเสริมทัพ เพื่อให้อมริมมีทีมที่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ในทุกด้านเพื่อระดมทุนสำหรับการสร้างทีมใหม่แมนยูวางแผนที่จะขายนักเตะครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์และตอนนี้อมริมได้แสดงความต้องการของเขาสำหรับการซื้อขายนักเตะในฤดูร้อนนี้แล้ว อมริมกำหนดความต้องการในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์อมริมเริ่มมองไปถึงฤดูร้อนและการเปลี่ยนแปลงที่เขาต้องการทำกับทีมเนื่องจากเหลือเกมในลีกเพียงแค่ 8 นัดและหวังว่าจะมีอีก 5 นัดในยุโรป ก่อนเกมกับแมนซิตี้ดาร์บี้ในวันอาทิตย์อมริมได้พูดคุยกับสื่อโดย MUTV ถ่ายทอดการแถลงข่าวในการแถลงข่าวอมริมถูกถามถึงอนาคตและเขาได้แสดงความต้องการของเขาสำหรับช่วงซัมเมอร์ ผมไม่ได้บอกว่าเราจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้าผมไม่ได้บ้าผมแค่อยากจะโฟกัสจุดแข็งของเราและนำนักเตะระดับ big player เข้ามา 1-2 คน การที่อมริมระบุ big player ในความต้องการการซื้อขายนักเตะของเขาอาจหมายถึงหลายสิ่งหลายอย่างเนื่องจากเขาบอกว่าคำจำกัดความของเขาอาจไม่ตรงกับสิ่งที่แฟนๆคาดหวัง อย่างไรก็ตามมันสมเหตุสมผลหากอมริมหมายถึงนักเตะที่มีชื่อเสียง2คนเช่นวิกเตอร์โอซิมเฮนและอาจจะเป็นฟรานซิสโกทาลินเกาก่อนที่จะมีนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาอีกหลายคนเช่นไฮเดนเอฟเวนและเซกูโคเน่อมริมขัดแย้งกับเป้าหมายของโอมานเบราดา เมื่อปีที่แล้วกับโอมานเบราดาได้ร่างโครงการปี 2028 ซึ่งเป็นแผนการที่ทะเยอทะยานของเขาและอินีออส ที่จะให้ยูไนเต็ดกลับมาท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกฉะนั้นหมายความว่านับจากนี้แมนยูจะต้องมีทีมที่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้ภายในฤดูร้อนปี 2027 ซึ่งอีก 2 ปีข้างหน้าซึ่งแสดงให้เห็นถึงงานที่อินีออสต้องทำในฤดูร้อนนี้ ไม่ว่าสิ่งนี้จะฟังดูทะเยอทะยานแต่อโมริมกลับมีความต้องการที่สูงกว่าโดยเขาบอกกับสื่อไว้ว่าเขาไม่สามารถจัดการกับเป้าหมายที่ตั้งไว้สำหรับอีก 4 ปีข้างหน้าได้แต่ต้องการปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นทันทีในฤดูกาลหน้าผมไม่สามารถจัดการกับอีก 4 ปีเราจะลองทำอะไรบางอย่าง ได้เราต้องดีขึ้นมากนี่คือสโมสรที่ใหญ่อโมริมกำลังพูดในสิ่งที่แฟนๆแมนยูอยากได้ยินตอนนี้เขาต้องพิสูจน์ให้เห็นจริงแต่เพื่อให้ทำเช่นนั้นได้สโมสรต้องมีฤดูร้อนที่ยอดเยี่ยม ด่วน ตำรวจจับได้ไวเมียโอนาน่าโดนปล้นในอังกฤษนะฮะ โดนปล้นเดลิเมลนะครับสื่อของอังกฤษระบุเมลานีคามายูนางแบบที่เป็นภรรยาของอองเดโอนาน่าในด่านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนปล้นตอนอยู่นอกร้านอาหารแต่ตำรวจก็จับโจรที่ว่าได้อย่างรวดเร็ว เมลานีคามายูนะครับภรรยาของอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนยูโดนปล้นระหว่างที่อยู่เทศมณฑลเชเชีย ประเทศอังกฤษตามการรายงานของเดลิเมลสื่อของเมืองพอดีเหตุการณ์ที่ว่านี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มีนาคม โดยณตอนแรกคามายูซึ่งมีอาชีพเป็นนางแบบนั้นเดินทางไปกินข้าวที่ร้านอาหารอิตาลีแต่ตอนอยู่ในลานจอดรถก็โดนปล้นกระเป๋า Hermes Birkin ราคา 62,000 ปอนด์หรือประมาณ 2.7 ล้านบาทกับนาฬิกาโรเล็กไป อย่างไรก็ตามตำรวจก็จับผู้ต้องสงสัยได้อย่างรวดเร็วนั่นคือเรียมรอสชายในวัย 25 ปีโดยเขาขึ้นศาลแขวนไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาและมีคิวต้องขึ้นศาลสูงในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เราปิดท้ายกันที่แมนยูอาร์เซนอลหูผึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนพร้อมขายโยคอเรสต่ำกว่าค่าฉีกสัญญา ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาแมนยูว่ายังไงเดอะซันนะครับสื่อของเกาะอังกฤษระบุว่าสปอร์ติ้งลิสบอนยินดีปล่อยวิกเตอร์โยคอเรสต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาเพื่อตอบแทนที่เขาไม่ทิ้งทีมในตลาดช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมา สปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสพร้อมจะขายวิกเตอร์ยอคเรสกองหน้าคนเก่งของทีมต่ำกว่าแค่ฉีกสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของเดอะซันสื่อของเกาะอังกฤษยอคเรสตกเป็นข่าวกับทั้งแมนยูและอาร์เซนอลอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากที่เขาทำประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำสปอร์ติ้งลิสบอนขณะที่ทั้งสองทีมดังกล่าวต่างก็กำลังขาดกองหน้าตัวเป้าที่มีความสามารถในการผลิตสกอร์ เดิมทียอคเรสมีค่าสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ที่ 85 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 3,740 ล้านบาทแถมเขายังเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 อย่างไรก็ตามสปอร์ติ้งลิสบอนก็ซาบซึ้งที่เขาไม่ย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนทำให้พร้อมที่จะตอบแทนความจงรักภักดีเขาด้วยการยอมขายเขาในราคา 55 ถึง 70 ล้านปอนด์ประมาณ 2,420 ถึง 3,850 ล้านบาทนะครับ ก็แพงคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 5 เมษายนนะครับ